สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ออมมี่ก็มีคำศัพท์มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับผม สมมติว่าเรากำลังเป็นวันแดงเดือด หรือว่าวันมามาก เป็นประจำเดือนนั่นแหละเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรครับผม เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมว่า I have men I have men ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่า men ในภาษาอังกฤษแปลว่าผู้ชาย แล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายแค่คนเดียวด้วย men คำนี้เป็นพหูพจน์ M E N เป็นพหูพจน์นะครับ แปลว่าผู้ชายหลายๆคน ถ้าเกิดเราบอกว่า I have men อันนี้จะแปลว่า ฉันมีกิ๊กกัก ฉันมีกิ๊กเก็บซ่อนเอาไว้หลายคน ไม่ใช่นะแบบนั้น อ่า ในภาษาอังกฤษนะครับคำว่าประจำเดือนก็มีคำศัพท์เฉพาะของมันอยู่นะครับ ก็คือคำว่า on my period on my period อ่าคำว่า period คำนี้นะครับ แปลว่า รอบเดือนหรือว่าประจำเดือน P E R I O D period period อ่าคำนี้แปลว่า ประจำเดือนนั่นเอง ถ้าเกิดจะบอกว่า ฉันกำลังเป็นวันมาม่า ฉันกำลังเป็นประจำเดือนก็ต้องกล่าวเป็นประโยคภาษาอังกฤษว่า I am on my period I am on my period อ่าฉันกำลังเป็นวันมาม่านะ อย่ามาแย้มกับฉันนะ อย่ามาทำให้ฉันโมโห เดี๋ยวจะโดนดี อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ออมี่ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ